สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ ที อี พี สี่ แล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมนะทุกคน กิจกรรมเนี่ยคือมีเยอะมาก
มาก เยอะมาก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 เยอะมากมาก
จนแบบพอเถอะ
พอก่อนนะ พอกิจกรรมพักพัก ให้หนูได้พักก่อน พักก่อน
ทุกคน เอ่อ กิจกรรมเยอะมากๆ เยอะจริงๆ ทั้งของมหาลัย ทั้งของคณะ ทั้งของสาขา เอ่อ ก็น้องๆก็จะได้ทำไม่หยุดไม่หย่อนเลย แต่พอช่วงนี้ที่แบบโควิดระบาดเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมพวกนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอากิจกรรมต่างๆที่น้องๆจะได้เจอในปีหนึ่งเนี่ยมาให้น้องๆได้ดูกันนะคะ และเหมือนเดิมใน อี พี นี้กันก็ได้พาเพื่อนๆในสาขาเดียวกันมาร่วมบอกเล่าประสบการณ์ให้น้องๆได้ฟังเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ซัสค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เนยนะคะ
กิจกรรมแรกที่พอเข้ามาเลยเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมสักการะและปฏิญาณตน ก็จะมีการเชิญธงของคณะแล้วก็มหาวิทยาลัย แล้วก็จะมีอธิการบดีมาให้โอวาท แล้วก็นักศึกษาร่วมกันร้องเพลงมหาวิทยาลัย แล้วก็จะให้นักศึกษาเนี่ยถวายสักการะพระบรมรูปพระราชบิดา แล้วก็เสร็จสิ้นกิจกรรมค่ะ กิจกรรมปฐมนิเทศเนาะ ปฐมนิเทศก็จะได้เจอทั้งของเป็นที่มหาลัยของคณะแพทย์แล้วก็ของสาขารังสีด้วย เปิดตะวันน้องใหม่นะคะ เขาจะมีการตักบาตรตอนเช้า พี่ๆกรรมการหอเนี่ยก็จะมาปลุกตั้งแต่ตีห้า ตีหกไม่แน่ใจ ก็นั่นแหละทุกคนเขาก็จะมาปลุก น้องคะ เคาะห้องเรียก น้องคะ
ตื่นได้แล้วค่ะน้องคะต้องไปตักบาตรนะคะน้องคะวันนี้มีกิจกรรมนะคะแล้วก็ เสียงดังก็คือต้องตื่นต้องตื่นอะเพราะว่าไม่ตื่นก็ไม่ได้เนาะก็ต้องตื่นไปทำกิจกรรม
แล้วก็ของตักบาตรใครที่อยากตักบาตรก็ซื้อของไปตักบาตรได้นะ แล้วก็ พอหลังจากที่ ตักบาตรเสร็จเราก็จะได้เข้าหอประชุมนานาชาติเพื่อไปฟังบรรยายต่างๆ
จากเอ่อ เอส ซี บี มั่งจากอาจารย์ต่างๆก็มาบรรยายใช่ แล้วก็
ของคณะแพทย์เนี่ย อืม จะปฐมนิเทศก็คือจะพาผู้ปกครองมาด้วย เหมือนกับประชุมผู้ปกครองเลย แล้วก็ของสาขาด้วยเหมือนกัน แล้วก็คือผู้ปกครองมานั่งฟังด้วย แล้วก็อาจารย์จากคณะแพทย์ก็มาบรรยาย
ให้เราฟังเนาะเนื้อหาก็ดีมากๆ
แล้วก็กิจกรรมปฐมนิเทศสาขานะน้องๆ
ก็คืออาจารย์เนี่ยจะมาแนะนำตัวให้เราอาจารย์ทุกคนเลยในสาขารังสีเทคนิคแล้วก็จะได้รู้จักอาจารย์เนาะแล้วก็จะมีรุ่นพี่มาเจอเราแล้วก็ หลังจากนั้นรุ่นพี่ก็จะมารีวิวการเรียนในแต่ละชั้นปีเนาะตั้งแต่ปีสองปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ว่าเรียนยังไงเป็นยังไง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรุ่นพี่กับอาจารย์เนี่ยก็จะพาไปชมห้องรังสีต่างๆเนาะทั้งรังสีวินิจฉัยรังสีรักษา แล้วก็เวชศาสตร์นิวเคลียร์ ก็หลังจากพาไปดูแล้วเนี่ยก็ทำให้ได้เปิดโลกเปิดมุมมองมากยิ่งขึ้นเนาะเราได้รู้จักเครื่องมือมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้ได้เห็นเครื่องมือและทำให้เห็นการทำงานจริง ๆ อืมก็ถือว่าการประถมนิเทศครั้งนี้เนี่ยก็คือดีมากๆเลยค่ะเหมือนไป
รับรู้ว่าคณะเราจะเรียนอะไรบ้าง มีอาจารย์ที่ปรึกษาอะไร มีช่องทางการติดต่อไหน มีทุนให้นะ เป็นเหมือนเป็นการพบปะระหว่างผู้ปกครองกับอาจารย์เนาะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับทราบว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้าง เราแบบ ไม่ได้อยู่เฉยๆสี่ปีนะ อะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของกิจกรรมมหาลัยนะคะ ก็จะมีกิจกรรม Freshie Night ก็คือเป็นกิจกรรมแรกๆเลยนะ ที่น้องๆจะได้เข้าของมหาลัยตอนน้องเข้ามาเป็น Freshie ที่นี่ ก็จะมีการแสดงของพี่ๆลีดมหาลัย แล้วก็มีการแสดงของชมรมมหาลัยต่างๆ มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยสนุกมากน้องแสงสีเสียงมาตรึม แล้วก็เราก็จะได้รู้จักคณะกรรมการนักศึกษาอะไรเงี้ยนะคะ พวกพี่ๆที่อยู่ประจำหอพักอันนั้นอันนี้ <laughs> ก็จะได้มาดูเขาโชว์ ปีที่พี่เอ่อไปดูใช่ไหม พี่ประทับใจอันนี้มากแบบเป็นชาชักอะน้อง แบบเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอะกาชา แล้วเขาก็เอาผ้าสีชาไทยอะใส่ไว้ใส่ไว้ แล้วเขาก็ยืดออกมาอย่างนี้แล้วมันก็เป็นเหมือนชาชักอะน้องพี่แบบ ประทับใจมากแบบ เอาใจไปเลย
งาน Freshie Night นะคะสำหรับนักศึกษามุสลิมเนี่ยจะมีการทำกิจกรรมแยกค่ะ มีการเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มนะคะ มีการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน แล้วก็จะมีการแสดงต่างๆด้วยค่ะ อย่างเช่นการอานาซีดเป็นต้นค่ะ
ต่อมาเปิดโลกกิจกรรม ก็คือ มีทั้งของมหาลัยแล้วก็ของคณะนะ ก็เปิดโลกกิจกรรมนะ ก็คือการสมัครเข้าชมรมนั่นเองทุกคน เปิดโลกกิจกรรมของมหาลัยอ่ะก็คือพอเราเข้าไปตอนแรกเราต้องไปเอาใบหนึ่งก่อนที่เราไว้สำหรับปั๊มตราที่เราจะเข้าชมรมนั้นๆเนาะ ก็มันจะมี
ประเภทก็คือเป็นชมรมฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกีฬา ฝ่ายศิลปวัฒนธรรม เออ แล้วก็แต่ละฝ่ายก็จะมีประมาณ สองถึงสาม ชมรม แล้วเราก็ไปดูว่า เอ้ย เราสนใจชมรมไหนเหมือนกีฬาก็มีบาส ฟุตบอล เออ ศิลปะป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ เราก็ไปดูว่าสนใจชมรมไหน แล้วก็เราก็ไปสมัครเข้าชมรมนั้น แล้วก็
ชมรมละประมาณ สิบบาท ยี่สิบบาท ก็แล้วแต่แต่ละชมรมเนาะ
แล้วก็พอเราปั๊มเสร็จปุ๊บ ถ้าเราปั๊มครบอะเราก็สามารถไปเอาทรานสคริปต์ได้
ของคณะแพทย์เนาะ ก็ได้เข้าไปฟังว่า
ในชมรมมีอะไรบ้าง แล้วก็เราก็ไปสมัครเข้าชมรมนั้นๆเนาะ แล้วก็ คือการเข้าชมรมในคณะแพทย์อะก็ทำให้เรารู้จักเพื่อนในคณะแพทย์มากยิ่งขึ้นทั้งแพทย์ทั้งกายภาพ แล้วก็พอเราเข้าไปทุกคนก็จะแบบได้สนิทกันมากขึ้นได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆมากขึ้นเนาะ
งาน พี เอส ยู Cheering ค่ะ หรือว่าการร้องเพลงมหาลัยนั่นเองค่ะ ร่วมกับการรับเข็มนะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยจะจัดในช่วงท้ายๆของเทอมเลย เป็นกิจกรรมที่มีการร้องเพลงนะคะ แล้วก็มีการแสดงของดีดมหาลัยค่ะ ขอบอกว่าน่าทึ่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงท้ายกิจกรรมนะคะ จะมีการรับเข็มประจำรุ่นค่ะ เป็นเข็มของมหาลัยนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะสลักเป็นปีที่ เราเข้าศึกษาค่ะ แล้วก็ก่อนเข้านะคะ จะมีการแบ่งนักศึกษามุสลิมด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้จัดที่นั่งได้อย่างสวยงาม แล้วก็จะมีการให้อาหารว่างได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกีฬาเฟรชชี่ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นการแบ่งนักศึกษาในนักศึกษาปีหนึ่งในแต่ละคณะนะคะออกเป็นสายโคด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโค A โค B โค C แล้วก็โค D นะคะ ซึ่งแต่ละโคเนี่ยก็จะมีแต่ละคณะคละกันค่ะ แล้วก็จะไม่ซ้ำกัน แล้วก็จะมีชื่อเรียกของแต่ละคณะด้วยค่ะ จะบอกว่าแปลกใหม่ทุกปีเลย จะเป็นการแข่งขันกีฬานะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะจะมีการแสดงของดีดในแต่ละสายโคด้วยค่ะ ซึ่งจะจัดแสดงในตอนกลางคืนนะคะ มันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยสำหรับน้องๆนะคะที่เก่งด้านกีฬานะคะ ก็สามารถลงเล่นอันนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่เก่งนะคะ ก็สามารถลงฝ่ายอื่นได้นะคะ สวัสดิการอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะทุกหน้าที่ก็สำคัญหมดเลยค่ะ
กิจกรรมในคณะอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ พี่เชื่อว่าทุกคนแบบมาเห็นพี่ๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องแบบประทับใจใช่ไหม ก็คือกิจกรรมสรรสอนน้องนั่นเอง บางคนแบบโอ้โหถูกใจมากพี่เขาเต้นแบบอะไรกันก็ไม่รู้คือแบบ มันทัชใจอะไรอย่างเงี้ยมันเวอร์อยากจะเต้นตามกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือตรงตัวเลยน้องๆ กิจกรรมสรรสอนน้องนะ น้องก็จะได้มาแบบเจอพี่ๆมาสอนเต้น อาจจะไม่จำเป็นต้องเต้นเป็นใน สรรสอนน้องเลยก็ได้นะน้อง ทุกอย่างมันฝึกฝนกันได้ใช่ไหมเป็นกิจกรรมที่ได้เจอพี่ๆได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็ได้เต้นสนุกๆกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมรับน้องเละนะคะ จะเป็นกิจกรรมรับน้องที่จัดขึ้นหลังจากกิจกรรมก้าวแรกแพทย์น้องใหม่จบไปเนาะ อันนี้จะเป็นยังไงก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมก้าวแรกแพทย์น้องใหม่ค่ะ จะเป็นกิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์นะคะ ซึ่งจะรวมทั้งสามสาขาเลยทั้งแพทยศาสตร์รังสีเทคนิค แล้วก็กายภาพบำบัดนะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยจะจัดขึ้น สิบ วันค่ะ ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่ม
ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะที่พี่ๆเขาจัดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เราตระหนักถึงความตรงต่อเวลาแล้วก็ความมีระเบียบวินัย แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้รู้จักเพื่อนทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นกายภาพรังสีด้วยกันเองหรือว่าจะเป็นแพทย์ใหญ่นะคะ
เราก็จะได้เล่นเกมได้เล่นกิจกรรมอะไรเงี้ยได้ไปพูดคุยกับเพื่อนๆสาขาอื่นว่าเอ้ยชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออันนี้นะเอาเธอมาจากอันนี้เหรอเอาเรามาจากอันนี้นะบาง
คนก็จะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีรุ่นพี่นะคะ เดินไปส่งที่หอแบบถึงหน้าหอเลยค่ะ ในแต่ละวันนะคะ กิจกรรมก็จะไม่ซ้ำกันเลย แล้วก็จะมีการสอนร้องเพลงโดยพี่ซองด้วยค่ะ โดยที่ในวันสุดท้ายนะคะ จะเป็นกิจกรรมการรับเนคไทแล้วก็สัญลักษณ์ประจำคณะค่ะ ที่ลานหน้าพระบิดานะคะ จะมีการทำความเคารพรูปปั้นพระบิดาค่ะ ส่วนนักศึกษามุสลิมนะคะ ก็จะแยกออกแยกตัวออกนะคะ ไม่ต้องทำความเคารพค่ะ พร้อมกับกิจกรรม Freshie Night นะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมของคณะแพทย์นะคะ ซึ่งเราจะมีการแบ่งกลุ่มเพื่อทำการแสดงบทบาทสมมุติค่ะ ที่ห้องทองจันทร์คณะแพทยศาสตร์ หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีการเฉลยสายรหัส มีการเลี้ยงสายรหัสต่างๆ
ต่อมาก็เป็นกิวเนาะ กิวนี่เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันระหว่างแพทย์ กายภาพ แล้วก็รังสี ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ย น้องๆก็ต้องเข้ากิจกรรมนี้กันนะคะ ต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรม อาร์ ที Relation กิจกรรมนี้ค่ะก็คือเป็นกิจกรรมรับน้องสำหรับสาขารังสีเนาะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ให้รุ่นพี่เนี่ยได้สานสัมพันธ์กับรุ่นน้องเนาะ โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองวันก็คือวันแรกเนี่ยพี่ๆจะพาเราไปดูหอประวัติ ไปรับชมหอประวัติเนาะ จะได้รู้ความเป็นมาของมหาวิทยาลัยเรา แล้วก็จะได้ภูมิใจกับสถาบันเรามากขึ้น ในวันนี้น่ะรุ่นพี่ก็จะแจกของที่ระลึกให้เราเนาะ โดยรุ่นเราก็จะเป็นเสื้อ อาร์ ที นั่นเอง ก็ส่วนในวันที่สองนะคะ ก็จะเป็นวันที่เรามาทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ โดยในช่วงเช้าเนี่ยเราจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันรวมกันทั้งหมดเลย ก็จะมีการเล่นเกมเป็ดชิงพื้นที่บ้าง มีการเป่ายิงฉุบอะไรอย่างนี้นะคะ มีการ แนะนำวิชาการเรียนจากรุ่นพี่ ปีสอง ปีสาม ปีสี่ แล้วก็รุ่นพี่ที่จบไปแล้วเนี่ยก็มาให้คำแนะนำด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีอะไรอยากถามรุ่นพี่เนี่ยเราก็สามารถสอบถามได้เลยตรงนั้นนะคะ ต่อมาในช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะมาแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมไปเข้าฐานต่างๆ เล่นเกม แล้วก็ท้ายๆเนี่ยก็จะมีการรับน้องในการผูกข้อมือแล้ว
เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้คุยกับรุ่นพี่ตัวต่อตัวเนาะทำให้เราแบบสนิทกับรุ่นพี่มากยิ่งขึ้นได้คุยกับรุ่นพี่แล้วก็ใครที่มีคำถามแบบอายไม่กล้าถามต่อหน้าแบบคนเยอะๆก็ถามรุ่นพี่แบบตัวต่อตัวได้เนาะ แล้วก็ระหว่างวันอ่ะก็คือจะมีของเค้กจากพี่รหัสมาให้เราเนาะ
ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมไหว้ครูเนาะ ไหว้ครูก็จะมีทั้งของมหาลัยของคณะแล้วก็ของสาขา ไหว้ครูของมหาลัยเขาจะมีการประกาศออกมาว่าจะมีรถมารับที่ตรงจุดไหนจุดไหน เพราะว่าเราต้องเดินทางไปถึงหอประชุมนานาชาติเนาะ
ถ้าเดินเท้านี่ก็คือคงจะนานมากเราก็เลยต้องมีรถมารับ ตรงจุดๆแล้วก็ให้เราไปขึ้นรถตรงจุดนั้นเพื่อที่เราจะได้ไปหอประชุมนานาชาติเนาะแล้วก็ไปนั่งดูแต่ละคณะละคณะเอาไปไหว้เอาพานไปไหว้ครูแล้วก็มีการประกาศรางวัลเกี่ยวกับคนที่เขียนเรียงความในวันไหว้ครูเขียนกลอนอะไรอย่างนี้แล้วก็กิจกรรมนี้ก็จะได้ทรานสคริปต์ด้วยนะคะ
แล้วก็ส่วนของคณะ คณะเนี่ยเราจะได้มีการร้องเพลงที่เรา
ไปทำกิจกรรมจากก้าวแรกเนาะ เราก็จะเราก็จะได้ร้องเพลงให้อาจารย์คณะแพทย์ฟัง แล้วก็
รุ่นพี่เนี่ยก็จะมีการรับรางวัลเนาะ โดยจะแบ่งเป็นการรับรางวัลจากผลการเรียนดีแล้วก็กัลยาณมิตรใช่ แล้วก็พอจบของคณะเสร็จปุ๊บเราก็ตรงไปของสาขาต่อเลยค่ะ ของสาขาเนี่ยอาจารย์ของสาขารังสีเทคนิคเนี่ยก็จะมาอยู่กันทุกคนเลย แล้วก็จะมีรุ่นพี่ทุกชั้นปี
ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ก็จะมาก็จะมากันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มาไหว้อาจารย์ เอ่อ ตอนไหว้อาจารย์ก็คือเราสามารถแบบสอบถามพูดคุยอะไรกับอาจารย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเออนานๆทีเนาะเราจะได้เจออาจารย์ที่ครบขนาดนี้ แล้วก็เราสามารถพูดคุยกับอาจารย์ได้แบบนี้นะคะ อาจารย์ก็จะอวยพรเราให้กำลังใจเราในการเรียนสู้ๆต่อไปนะคะ
ต่อมาเป็นกิจกรรมรับกาวของพี่ปีสามเนาะ ก็จะแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ช่วงเช้าก็คือจะเป็นพิธีการ เป็นช่วงพิธีการเนาะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นช่วงให้เราได้ถ่ายรูปกับรุ่นพี่ แล้วก็ถ่ายรูปกับสายรหัสตัวเอง
แล้วก็ในช่วงพิธีการก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับพี่ๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับสายรหัสตัวเองร่วมกัน แล้วก็จะมีอาจารย์มาให้โอวาทกับพี่ปีสามเนาะ แล้วก็เออจะมีพี่ปีสี่มาพูดทอล์กโชว์ให้เราฟัง แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆที่สงสัยเนี่ยได้มีโอกาสซักถามรุ่นพี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ปีไหนๆเลยก็ตาม หรือว่าจะสอบถามอาจารย์ด้วยก็ได้เนาะ
งานต่อไปนะคะก็คืองาน อาร์ ที Night นั่นเองค่ะ งาน อาร์ ที Night เนี่ยเป็นกิจกรรมของสาขาเราเลยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แสดงความยินดีนะคะ แก่พี่ๆปีสามนะคะที่ได้รับกาวค่ะ ซึ่งจะจัดโดยน้องๆปีสองค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงกิจกรรมต่างๆนะคะในภายในงานเกิดขึ้น มีการเลี้ยงฉลองนะคะ แล้วก็จะมีรางวัลสำหรับคนที่แต่งตัวถูกตามธีมด้วยค่ะ
กิจกรรมต่อมาที่จะเจอในช่วงเอ่อเทอมหนึ่งนะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมซ้อมบูมซ้อมบูมอันนี้ ก็เพื่อที่เราจะได้ไปบูมพี่เขาในวันรับปริญญา ก็จะ
แต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีบูมของแต่ละสาขาเนาะแต่บูมที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือบูมแบบคณะแพทย์อ่า
วันบูมจริงอ่ะก็คือวันรับปริญญาพี่ๆบูมเสร็จพี่ก็เป็นธรรมเนียมที่พี่ๆเขาจะต้องแบบหย่อนซองหรือไม่ก็หย่อนเงินให้เราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเงินส่วนนี้ก็จะนำไปจัดสรรนะคะ แบ่งปันกันให้กับแต่ละสาขาเอาไว้ใช้ในกิจกรรมต่างๆที่จำเป็นอือฮึพูดง่ายๆก็คือเป็นกิจกรรมที่หาเงินเข้าสาขา
กิจกรรมสาขาอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือกิจกรรมพัฒนานิเทศนั่นเองนะคะหรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่าไปเที่ยวสาขาก็ได้นะทุกคนไปเที่ยวสาขา ก็คือจะมีนักศึกษารังสีเทคนิคทั้งสี่ชั้นปีเลยหรือ
จะมีพี่บัณฑิตมาเที่ยวด้วยก็ได้ แล้วก็จะมีอาจารย์นะคะที่อยู่ประจำภาควิชารังสีเทคนิคของเรา อาจารย์ท่านก็จะมาด้วยเหมือนกัน
อย่างปีของพี่ใช่ไหมก็จะไปเที่ยวที่พัทลุงไปรีสอร์ททุกคนไปนอนรีสอร์ทมีน้ำตกมีล่องแก่ง มีอาหารที่อร่อยมาก อุ้ยเดี๋ยวอันนี้จะพูดให้ฟัง อาหารแบบ the best ระหว่างทางแล้วเราก็จะมีแวะไปบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหมช่วยทาสีโรงเรียนไปเจอน้องๆที่โรงเรียนต่างจังหวัด แล้วก็จะมีแวะเดินตลาดค่ะทุกคน แล้วทีนี้พอถึง
สอนใช่ไหมอ่ามันก็จะมีเวลาพักผ่อนนะเนาะพี่กับเพื่อนก็ลงไปแช่น้ำตกอะไรอย่างนี้กัน
แล้วก็จะมีการแสดงของนักศึกษารังสีเทคนิคสี่ชั้นปี พี่ๆบัณฑิตมาแสดงด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะมาร่วมแสดงด้วยก็คือเป็นเหมือนค่ำคืนเป็นกิจกรรมที่แบบ ทุกคนจะได้มา enjoy กันอะไรเงี้ยนะคลายเครียดจากการเรียนการทำงานที่พี่จะบอกก็คืออาหารน้องรีสอร์ทที่ไปพักมันดีมากปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม แล้วก็น้ำพริกกะปิที่
อร่อยมาก
มีความสุขสุดๆไปเลย ประมาณนี้แหละน้องพัฒนานิเทศ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ จบการรีวิวกิจกรรมแล้วเนี่ยน้องแบบสนใจอยากเข้าอันไหนมา
หรือว่าเออไม่อยากเข้าพี่
ก็อย่าลืมเข้าไปเข้ากันเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องเก็บทรานสคริปต์ในแต่ละปีด้วยเนาะ แล้วก็กิจกรรมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นกิจกรรมหลักๆเนาะ อาจจะมีกิจกรรมเล็กๆย่อยๆน้อยๆเนี่ย น้องๆก็ค่อยๆไปติดตามกันในมอเนาะ ไปติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย